สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ อยู่กับ Gatza รีแอคและยังอยู่กับ Gatza X 4eve อยู่กับ 4eve เหมือนเดิม ทุกคนเราไม่มีทางไปไหนได้เลยนะคะ มันไปไหนไม่ได้แล้ว ใช่ไหม เก็บกล้องสักนิดหนึ่งสักเล็กน้อย หัว โอเค โอเคไหมทุกคน ภาพชัด เสียงชัด ดีไหมยังไง เอาล่ะ ทุกคนวันนี้เราก็ยังอยู่กับ 4eve 4eve เหมือนเดิม แล้วอย่างนี้ มีคนบอกว่าอยากให้เรา react เพลง ให้ฟ้าดินเป็นพยาน ที่ประกอบนางนาคสะใภ้พระโขนงใช่ไหม ทีนี้ก่อนเราจะไปเพลงนั้น มันก็มีความลืมคิงอยู่อันหนึ่งที่ว่านึกขึ้นมาได้ว่า ก็ไม่ได้พอตัวนี้ ยังไม่ได้พอเตื้อก็คือเพลงรวมของค่ายปีนี้ก็คือมันไม่ได้พอเตื้อ ก็เลยจะมาพอในคลิปนี้ ดังนั้นคลิปนี้เราก็เลยจะพอกัน2เพลง โอเคก่อน ก็คือคลิปนี้นะคะ เราจะมา <laughs> รีแอค 2 เพลงค่ะ คือเพลงรวมนะคะของปีนี้ของค่าย XOX Entertainment you know แล้วทีนี้เราก็จะไปดูเพลงให้ฟ้าดินเป็นพยานนะคะ ที่ประกอบละครนะคะ เรื่องสะใภ้นางนาคสะใภ้พระโขนงของพี่มายนะ โอเค ไปเพลงแรกก่อนเนาะ มา Happy New Year กันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เนื่องจากเราก็ยังไม่ได้ดูก็เลยอยากจะดูความอบอุ่นอบใจของค่ายของเราเราไปเบิ่งกันเลยเนาะ ไปพอกันดีกว่า เอาล่ะ มาถึงก็สีแดงสีใจป่ะส่งต่อความรัก XOXO Party สีเขาทำสีอบอุ่นจังเลยอะ Merry Christmas โอ้ความสวยอะเนาะโอ้ยพี่ไม่ทำผมทรงนี้น่ารักหานี่
เพลงที่เธอกำลังได้ยินอยู่โปรดฟังดูให้ดี
โอ้ยคุณดูคุณป้าย
แล้วเมื่อไรที พบใครเศร้าใจอยู่
ก็คืออันนี้สีแดง อันนี้เป็นสีเขียว พี่เจษ
ฝากเพลงนี้
หล่อจัง
ให้เขาฟัง สักที ให้เพลงเพลงนี
โอ้โห
้ เป็นดังเหมือนกับ
ดูเออร์วิน
ตัวแทนจากใจของเรา ที่จะบอกเขาว่าความรักแท้ในโลกยังมี ให้เพลงพาใจของเราไปพบกับ
โอ้ย ดูแก้มพี่ภูมิ
หัวใจของเขาสักทู
พี่ภ
ี
มิ
ส่งต่อเพลงนี้ด้วยรักและรักให้คนทุกคน
จะ
โอ้ย
ใกล้ชิดหรือห่างเพียงไหน
สวายของเรา
ใจ เราส่งถึงกัน ได้แค่เริ่มกับใครสักคน
ตัวแม่จะแคร์เพื่อ
หนึ่งเป็น
โหโคตรสวย
ร้อยเป็นล้านขอแค่ใจเรายอมเริ่มต้น
หูเคลือบทองคำมาแล้วทุกคน
ไม่ว่าคนไหน คงต้องถึงสักที ให้เพลงเพลงนี้เป็นเหมือนกัน ตัวแทนจากใจของเรา
ที่จะบอกเขาถึงความรักแท
คุณดอม คุณด้อม
ที่ในโลกนี้ยังม
ให้รักพาใจ
ี
จัสมินิก้า
เขาไป
โอ้โหมาสีม่วงดีใจ
พบกับใจของเราสักทีส่งต่อเพลงนี้ด้วยรักและรักให้คนทุกคน มอบรอยยิ้มให้คนที่พบเพื่อเป็นการเริ่มต้นความรักที่ไม่รู้จบ
คุณโจ
และจะส่งเรื่อยไปด้วยใจต่อใจตราบนานเท่านา
อบอุ่นจังเลยอะ สีเขาทำ
น
ให้ความรักนั้นสัมผัสใจไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไปแม้เวลาผ่าน
สีมาแบบวอร์มมากเลยอะ แต่งตัวน่ารักอะ
ให้จักรวาลแห่งนี้มีแต่ความรัก
ให้เพลงเพลงนี้เป็นเหมือนกัน ตัวแทนจากใจของเรา ที่จะบอกเขาถึงความรักแท้ ที่ในโลกนี้ยังมี ให้รักพาใจ
อ้า
เขาไป
พี่แจ็ค
พบกับใจของเราสักทีส่งต่อเพลงนี้ด้วยรักและรักให้คนทุกคน
มอบรอยยิ้มให้คนที่พบเพื่อเป็นการเริ่มต้นความรักที่ไม่รู้จบและจะส่ง เรื่อยไปด้วยใจต่อใจตราบนานเท่านานให้ความรักนั้นสัมผัสใจไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไปแม้เวลาผ่าน ให้จักรวาลแห่งนี้มีแต่รอยยิ้มให้คนที่พบเพื่อเป็นการเริ่มต้นความรักที่ไม่รู้จบและจะส่งเรื่อยไปด้วยใจต่อใจตราบนานเท่านานให้ความรักนั้นสัมผัสใจไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไปแม้เวลา ผ่าน ให้จักรวาลแห่งนี้มีแต่ความรักนั้นสัมผัสใจไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไปแม้เวลาผ่าน
โอ้โห โอ้
เพื่อจักรวาลแห่งนี้มีแต่ ความรัก
โห อาไอนี่คือแบบ เกาหลีเกาใจจังเลยอ่ะ อืม ขอบคุณที่เป็นแรงใจให้พวกเราเสมอมา ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนเลย ของทุกๆคนเลยนะ Merry Christmas and Happy New Year เย้ เย้ ทุกคน อบอุ่นเนาะ อบอุ่นจังเลย แบบแค่สีของตัว MV ก็แบบอุ่นอุ่นแบบอุ่นอุ่นอ่ะอุ่นอุ่น ดู feel ดิ มันเป็นแบบ Family มากๆ มันดูอบอุ่นจริงๆนะ มันสัมผัสได้ถึงแบบความรัก ของพวกเขา อย่างนี้ เรื่องความเพราะนี่ ไม่มีอะไรจะชมแล้วค่ะ ก็ทุกคนร้องเพลงเพราะ นะคะ ทุกคนร้องได้ สนอหู <laughs> แล้วก็ตราตรึงหัวใจเหลือเกิน <sighs> ก็ Happy New Year ทุกคนอีกทีนึงนะคะ Happy New Year ซึ่งมันก็จะหมดเดือนแล้ว <laughs> ก็มา Happy New Year ก็อยากจะให้ XOXO Entertainment นะคะ XOXO Family นะคะ อยู่ด้วยกันเป็นนานๆ แล้วก็เป็นครอบครัวที่เติบโตเติบโตขึ้น แล้วก็อย่าลืมนะคะ ก็ขอให้ค่ายนะคะ รักน้องๆ แล้วก็ รักลูกให้เท่ากันด้วยนะแก แกว่า มันทำอย่างเราอะเราโตมาในยุคของกามิกาเซ่ใช่ปะแล้วมันทำให้เราแบบ พอเรามาตามค่ายเนี่ยเรารู้สึกว่ามันย้อนวัยเรากลับไปในวันที่เรา เห็นเด็กวัยรุ่นอย่างนี้เลยวัยรุ่นกลุ่มหลายๆกลุ่มมารวมตัวกันมาอยู่ด้วยกันร้องเพลงทำกิจกรรมเงี้ย มันทำให้ fulfill แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า มันกลับมาอีกครั้งอะมันกลับมาแล้วอย่างเงี้ยแบบวงการ T-pop มันได้แบบ ตื่นขึ้นอีกครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งมีแบบ มีพี่หวายมีขนมจีนเข้ามาเสริมทัพอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่า มันมาจริงๆและอย่างที่มีคน เรียกร้องกันเข้ามานะคะก็คือเพลงให้ฟ้าดินเป็นพยานนะคะประกอบ เรื่องนางนาคสะใภ้พระโขนงที่พี่มายได้ไปเป็นนางเอก นางเอกของเรา และผู้ขับร้องในเพลงเพลงนี้นะคะผู้ขับร้อง <laughs> ก็คือพี่เจษแอตลาสแล้วก็ นิก้านะคะ <sighs> เอาล่ะพร้อมไหม พร้อมแล้วเราก็ไปดู MV เพลงให้ฟ้าดินเป็นพยานนะคะ
นางนาคพระโขนง อุ๊ยนางเอกของเรา สวยจัง เพียงเธอแค่คนนี้ ด้วยใจที่ฉันมี ไม่ว่าจะร้ายดี จะอยู่ตรงนี้ตลอดไปคนเดียวที่ฉันรอ จะนานสักเท่าไร สัญญาด้วยหัวใจ ยังไงจะรักเพียงแต่เธอเท่านั้นที่จะรักอ่อนคนร้อยพันมากีดกันแค่ขอให้เราอยู่เคียงคู่กันไปต่อจากนี้ ให้ฟ้าดินเป็นพยานให้สองเราได้คู่กัน แม้ความตายไม่อาจพรากจากกันขอไปไกลจากเธอจะเฝ้ารอเธอตรงนี้ เป็นที่ช่วยนิรันดร์แบบนี้ไปตลอดกาล จะอยู่เพื่อรักเธอคนเดียวเสมอไป แม้ต้องทรมานกาลเวลาไม่อาจเปลี่ยนแปลงนั้นที่จะรักอ่อนคนร้อยพันมากีดกันแค่ขอให้เราอยู่เคียงคู่กันไปต่อจากนี้ ให้ฟ้าดินเป็นพยานให้สองเราได้คู่กัน แม้ความตายไม่อาจพรากจากกันขอไปไกลจากเธอจะเฝ้ารอเธอตรงนี้แบบนี้ไปตลอดกาล ให้ฟ้าดินเป็นพยานให้สองเราได้คู่กัน แม้ความตายไม่อาจพรากจากกัน ไม่เคยไปไกลจากเธอ แบบนี้ไปตลอดกาล ให้ฟ้านั้นเป็นพยานให้สองเราได้คู่กัน แม้ความตายไม่อาจพาจากกัน
เอาล่ะ ทุกคน คืองี้ คือ ตัวเนื้อเพลงเนี่ย ตัวเนื้อเพลงนะคะ มันกินใจ มากๆนะคะ คนแต่ง เลิศ คือเนื้อเพลงแล้วก็ด้วยน้ำเสียงด้วยเนื้อเสียงของพี่เจษแล้วก็นิก้าทำให้เรารู้สึกถึงความแบบ ความรักอะรักจริงๆ ความรักของตัวแม่นาคกับพี่มากใช่ไหมที่เขารักกันแบบ มันสื่อออกมาจาก ตัวเนื้อเพลงด้วยตัวการที่ทั้งเจษทั้งนิก้าได้สื่ออารมณ์ออกมาในบทเพลงให้เราได้ฟังกันว่าแบบเขารักกันจริงๆแล้วมันอุ่นใจเวลาเราฟังถ้าเราหลับตาฟังอุ่นใจมากๆมันรู้สึกอบอุ่นแบบถึงความรับรู้ได้ถึงความรักที่ ทั้งสองคนมีให้กันอะไรเงี้ยแล้วก็เสียงพี่เจษแบบ วู้เราไม่คิดว่าพี่เจษร้องเพลงได้แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบพ่อเตาไมโครเวฟอะเสียงเขาอุ่นมากเลยอะทับใจอะปกติเวลาเราฟังเพลงของแอตลาสนี่เขาก็จะเป็นเพลง เดือดเดือดใช่ไหมแล้วทีนี้แบบ ก็ทุกคนก็จะร้องเป็นท่อนเป็นท่อนไปอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้รู้ว่าพี่เจษร้องเพลงเพราะขนาดนี้เลยเหรอคือนิก้าน่ะเรารู้อยู่แล้วนี่คือแบบ main vocal อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่พี่เจษนี่คือแบบดีนะดีแล้วก็ด้วยแบบด้วย mood ภาพของ MV อ่ะเราพูดถึงนักร้องก่อนเนาะก็คือแบบพี่เจษแบบหล่อจังเลย <laughs> หล่อน่ะหล่อแล้วก็ร้องเพลงเพราะด้วยแล้วก็รู้สึกเรารับรู้ได้ถึงอารมณ์ที่เขาสื่อ ออกมานะว่าแบบมันรักอะรัก แม้แบบ ความตายก็พรากเราจากไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยในเนื้อเพลงอะใช่ไหม แล้วตัวเนี่ยพี่เจษก็หล่อเนี่ย เพียงเธอแค่คนนี้ด้วยใจที่ฉันมี เนี่ยแล้วดูมูดสีภาพที่เขาแบบทำดิ มันอุ่นมากเลยอะ ไม่ว่าจะร้ายดีจะอยู่ตรงนี้ตลอดไปเนี่ยเนื้อเพลงกินใจแบบกินใจแบบ รักเธอชั่วนิรันดร์มากๆอะเนื้อเพลงอะ นิก้าเนี่ยสวย คนเดียวที่ฉันจะรอจะนานสักเท่าไหร่จะนานสักเท่าไหร่สัญญาด้วยหัวใจ อย่างไรจะรักเพียงแต่เธอเนี่ยโหเนื้อเพลงข้างรักมากอยู่เหมือนกันนะเนื้อเพลงคือรักมากๆอ่ะคือรักคนนี้มากๆรักมากๆอ่ะซึ่งมันแบบเป็นเนื้อเพลงที่อิ่ม เป็นเนื้อเพลงที่อิ่มมากๆแล้วก็นิก้าสวยสวย สวย เห็นไหม ขยับไปตรงไหนก็สวย เรามาดูกันที่นางเอกกับพระเอกของเรา นางเอกของเราไม่ต้องพูดถึงนางเอกของเราสวยอยู่แล้ว ทับจิตทับใจมาตลอด พี่ก้าวก็คือแบบก็หล่อ เอาล่ะ เรารู้สึกว่า mood and tone มันดี คนตัดต่อ MV เก่ง เขาสามารถทำให้เรื่องราวสตอรี่ระหว่างคนขับร้องเพลงนี้ คนขับร้อง เพลงนี้กับตัว mood ของ ในละครอ่ะ มันแมทกันได้แบบอบอุ่น แล้วก็แต่ถ้าเราดูไปเต็มๆ เราจะรู้สึกถึงความแบบเศร้า ของตัว นางนาค ที่ก็อย่างที่คนรู้เนาะว่าในเรื่องอ่ะก็คือตัวแม่นาคเองเขาจะต้องคลอดลูกแล้วก็เสียชีวิตใช่ไหมแล้ว เขาก็รักแล้วก็รอพี่มากมาตลอดอะไรเงี้ย มันทำให้ถ้าเราละแค่หลับตาฟังเพลงเราจะรู้สึกว่ามันเป็นเพลงรักที่ อบอุ่นอุ่นใจแล้วก็เป็นความรักที่แบบเป็นเพลงที่เปิดในงานแต่งได้อะ แต่ว่าถ้าเราดู MV ไปด้วยมันจะทำให้เรารู้สึกความรักนิรันดร์ที่มันแบบ ยังไงอะมัน บอกไม่ถูกคือแบบว่าความรักของนางนาคที่มีให้กับพี่มากอะไรอย่างเงี้ยที่เขารอที่เขาไม่ยอมไปไหนถึงแม้ว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเขาแบบ อยู่คนละโลกกันแล้วอะไรเงี้ยแต่เขาก็แบบยังรักแล้วก็ยังรอ เนี่ยไม่ขอไปไกลจากเธอจะเฝ้าเธอจะเฝ้ารอเธอตรงนี้เนี่ย เป็นแบบ เป็น เนื้อเพลงที่แบบ สื่อได้ตรงมากๆเลยนะจะอยู่เพื่อรักเธอคนเดียวเสมอไป เนี่ยคือถ้าเรามองเป็นแบบไม่ใช่นางนาคกับพี่มากเราก็เชื่อว่ามันเป็นเพลงที่ ไมโครเวฟมากๆเพราะเตาผิงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันเป็น แม่นาคกับพี่มากมันทำให้มันมีความเศร้าลึกๆ ในตัวเพลงมันทำให้มีความเศร้ามีความอบอุ่นด้วยแล้วก็เศร้าด้วยเข้าใจปะมันเป็นเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆที่เรารู้สึกแบบโอ้อุ่นใจนะแต่แบบ ก็เศร้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่ไมค์ก็สวย โอ้ยวันที่16นี้แล้วใช่ไหมทุกคนที่เราจะได้ดู ความสวยของนางเอกของเรา อยากดูแล้วอะอยากดูแล้วอะอยากดูแล้วอยากดูแล้ว
ไปต่อจากนี้
ให้ฟ้า นั้นเป็นพยานให้สองเราได้คู่กัน
ให้เราได้คู่
แม้ความตายไม่อาจพรากจากกัน
ไม่
ขอไปไกลจากเธอ
จะเฝ้ารอเธอตรงนี้
ฉันอยู่ตรง
พูด
อยู่กันจนชั่วนิรันดร์แบบนี้ไปตลอดกาล ไป
เนี่ยแกดูความเศร้าของแบบการจากลาของเขาที่แบบว่าพี่มาร์คต้องไปเป็นทหารใช่ปะแล้วนางนาคก็ท้องต้องอุ้มท้องอยู่ที่บ้านคนเดียวแล้วก็คลอดลูกคนเดียวเงี้ยแล้วก็แม่ผัวก็ไม่ได้ปลื้มอะไรเราเลยอะไรเงี้ยเศร้านะ เศร้าจังเลยอะ <laughs> แต่ว่าเขาเป็นตัวแทนของความรักที่แบบ ความรักนิรันดร์อะความรักตลอดกาล มากจริงๆแล้วดู พี่มายโอ้ขนลุก ขนลุกจริงจัง ดูพี่มายฉากนี้ดิแบบ โอ้ย นางนาคของเรา แก เอาล่ะ เศร้าอะไรเนี่ยโอเค เอาล่ะทุกคน ก็เอาเป็นว่าเราก็ จบไปแล้วสำหรับ สองเพลงนะคะที่ มีความแบบ อุ่นเหมือนกันมีความอบอุ่นหัวใจทั้งสองเพลงแต่ว่าก็เป็นคนละฟีลกันอันนึงก็เป็นแบบ Family มากๆมีความอบอุ่นหัวใจแต่ว่าของ นางนาคก็จะเป็นฟีลแบบอบอุ่นเหมือนกันแต่ก็เศร้าไปด้วยเหมือนกัน เอาล่ะทุกคนเอาเป็นว่าเราก็กรุบกริบอีกละเรามาแบบกรุบกริบอีกละก็หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานแล้วก็อย่าลืมนะคะวันที่16มกราคม2566นางนาคสะใภ้พระโขนงค่ะจะออนแอร์แล้วที่ช่อง Workpoint อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปดู อย่าลืมรอดูพี่มายนะคะแล้วก็ พี่ก้าวนะคะเล่นคู่กัน นางนาคและก็พี่มากจะฝ่าฟันอุปสรรคความรักครั้งนี้ ไปยังไงแล้วเขาจะ ร่วมเดินทางไปยังไงเรารู้จุดจบอยู่แล้วแต่ว่าเราจะต้องไป ติดตามช่วงเวลาที่เขามาเจอกัน ภพภูมิของเขา สตอรี่ของเขาทั้งสองคนที่จะมาปะกันรักกันแล้วก็ ฝ่าฟันความรักครั้งนี้ไปด้วยกันถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน ก็ตามแต่มันก็จะเป็นความรักที่ดีและเป็นตัวแทนของความรักนิรันดร์ที่ดี นะคะเอาล่ะทุกคนและสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันตัว หนึ่งเจ้าค่ะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกด Subscribe แรงๆเลยแล้วก็กดกระดิ่งให้ Gatza ด้วยวันนี้ ต้องกรุบกริบแล้วก็ลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย